เมืองซุงค่ะอ้อสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่นัทก็จะพาทุกคนมาเยี่ยมชมวัฒนธรรมประเพณีของชาวไทยใหญ่นะคะ ที่หมู่บ้านนาป่าแปกค่ะ ประเพณีนี้เขาเรียกกันว่าปอยจ่าตี่นะคะ ทุกคน วันนี้เป็นวันแรกของการเตรียมงาน วันจริงก็คือวันพรุ่งนี้นะคะ ทุกคน ผู้ชายก็จะมาอยู่ในส่วนของงานจักสานนะคะ เราไปชมภาพบรรยากาศกันเลยค่ะ ทุกคนว่าเขาทำกันยังไงบ้าง ทุกคนก็จะแบ่งหน้าที่ตามความถนัดของตัวเองนะคะ ต่างช่วยกันคนละไม้คนละมือ ปอยจาตีจะจัดขึ้นทุกๆปีของเดือนหกนะคะ ปอยจาตีมีความหมายว่าการบูชาเจดีย์ทรายค่ะทุกคน เพื่อความเป็นสิริมงคลของหมู่บ้านนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการเตรียมงานนะคะ จะมีการเตรียมสถานที่ช่วยกันพัฒนาในวัดนะคะ รอบๆหมู่บ้าน ส่วนนี้ก็จะเป็นการเตรียมกระสวยดอกไม้ไว้ถวายพระไว้ถวายเจ้าที่เจ้าบ้านเจ้าเมืองกันนะคะ ทุกคน นี่นะคะ เราก็มาชมบรรยากาศกันนะคะ ต่างคนต่างขมักเขม้นช่วยกันมากเลยนะคะ กระสวยดอกไม้ภาษาไทยใหญ่เขาจะเรียกว่าอดหมอกนะคะ ทุกคนจะทำขึ้นทุกๆวันพระและวันสำคัญต่างๆทางพระพุทธศาสนา ที่นี่ก็จะเป็นการเตรียมอาหารไว้เลี้ยงสำหรับคนที่มาช่วยงานมาช่วยพัฒนาวัดนะคะ
เป็นด้านไทย
ทุกคน
ไปค่ะ อันนี้เฮ็ดฝรั่งกันอ๋อ
วันนี้ก็จะมีเมนูแก๊สซานถั่วเหลือง หมายถึงแกงวุ้นเส้นใส่ถั่วนะคะทุกคน เป็นเมนูของชาวไทยใหญ่นะคะ กลับมาดูงานจักสานของพวกผู้ชายต่อเลยค่ะ ที่ทำอยู่นี้นะคะ เป็นการสานตุงค่ะชาวบ้านจะนำหินนำทรายนะคะ มาถวายที่เจดีย์
อันนี้น้ำเนี่ยอ๋อ
ที่ทำการบูชานะคะ
อ๋อ
นี่ค่ะ จะมีการรดน้ำ
เป็นกับฮอดเจดีย์
พระธาตุเจดีย์แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดนะคะ นี่มีการขอพรก่อนการถวายหินถวายทรายให้แก่เจดีย์นะคะที่อยู่ด้านบนนั้นก็จะเป็นศาลเจ้าบ้านเจ้าเมืองของหมู่บ้านนาป่าแปกแห่งนี้นะคะทุกคน
อ๋อ
นี่ทุกคนตุงก็เสร็จแล้วนะคะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตรงปลายตรงยอดนี่ก็จะคล้ายๆกับก้างปลาเลยนะคะทุกคน หลังจากที่ทำตุงเสร็จแล้วนะคะ จะนำตุงทั้งหมดเป็นจำนวนห้าอันนะคะ จะไปปักรอบๆเจดีย์นะคะ มีตรงกลางปักตรงกลางหนึ่งอัน แล้วก็ข้างๆทั้งสี่ทิศเลยนะคะทุกคน ไปดูกันค่ะ นี่นะคะ เขาจะมาปักกันแล้วค่ะ การเตรียมงานช่วงเช้าของวันเตรียมปอยจ่าตี่ก็จะมีประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราติดตามชมในช่วงเย็นนะคะ ว่าเราเขาจะมีพิธีอะไรกันต่อบ้างนะคะ ทุกคนเราติดตามชม อี พี สอง ต่อเลยค่ะ ขอบคุณทุกๆการรับชมคลิปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย